โอ้ยทักทายคุณผู้ชมด้วยการหาว สวัสดีค่ะทุกคน ดูเวลา ตีห้าครึ่ง ถ้าไม่มีธุระที่ไหนนะ ไม่เคยตื่นเช้าแบบนี้เลยนะคะ แต่วันนี้มีธุระนัดลูกไว้ จะไปมหาลัยกับลูกไง ให้ดูข้างนอกนะคะ ตีห้าครึ่งเอ้ย ใครเข้ามาเนี่ย วันนี้ออกไปพร้อมป๊าป๊าทำงาน เอ้ย จีโน่ เริ่มสว่างแล้วนะ ตีห้าครึ่ง พักนี้เริ่มสว่างเร็วนะคะ ไอ้หมูอ้วนเชนี่ นี่บราว่ะ แง่อย่าทำเขานะ ครับ อืม อุ้ยร้องเป็นด้วย ร้องเมียวเลย อ่ะ อ่ะบาเนี่ย เด็กดีของแม่ อืมน่ารัก เชอรี่เนี่ยมารยาทดีที่สุดเลย
สวัสดีค่ะ ไปพร้อมเดินทาง ลูกเป็นคนขับรถ ปกติลูกก็ขับรถไปเองทุกวัน ขาเหยียบคันเร่งถึงว่า
ถึงเร็วๆเถอะ
<laughs> การเดินทางไปเรียนของน้ำหวานนะคะ ก็ขับรถไปจอดที่ลานจอดรถใกล้ๆกับสถานีรถไฟเนาะแล้วก็นั่งรถไฟไปเมืองฟลอเรนซ์นะคะ มาถึงแล้วนะคะกูไก่มาซื้อตั๋วรถไฟที่สถานีรถไฟนะ น้ำหวานไปจอดรถนะคะ เพราะว่าน้ำหวานอ่ะเขามีตั๋วเดือนเนาะซึ่งคนที่ไปเรียนหรือไปทำงานที่เมืองฟลอเรนซ์หรือนั่งรถไฟไปทำงานที่อื่นเป็นประจำเนี่ยเขาจะมีตั๋วเดือนตั๋วปีเนาะกูไก่ไม่ได้ไปบ่อยเราก็ต้องซื้อตั๋วเป็นครั้งคราวแบบนี้เนาะ ไปขึ้นรถไฟกัน น้ำหวานบอกว่า บางวันก็ต้องยืนนะ แต่วันนี้โหคนเยอะมากเลย กว่าจะหาที่นั่งได้นะโอ้โห ไม่ได้ขึ้นรถไฟเวลาเช้าแบบนี้นะคะ มันนานมาก คือทั้งคนไปทำงานคนไปเรียน เด็กๆไปทัศนศึกษา ไปเดี๋ยวไปเจอที่ฟลอเรนซ์นะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว น้ำหวานเดินเร็วมากเลยอะ เหรอ นั่งรถไฟมาเมื่อกี้กี่นาทีนะประมาณสี่สิบนาทีใช่ไหม นั่งรถไฟมาจากเมืองของเรานะคะปิสโตยามาฟิเรนเซมาฟลอเรนซ์นั่นเองแต่ชาวอิตาเลียนเขาจะเรียกฟิเรนเซ่นะสี่สิบนาที ลงรถไฟมานะคะก็ เดินไปเดินอีกประมาณเท่าไหร่สิบนาทีได้ไหม
ถ้าเป็นกับแม่เล็กไปช้ากว่านั้นหน่อย
ประมาณสิบห้านาทีแล้วกันว่าแม่เดินช้าเหรอเนี่ย แทบจะวิ่งอยู่เลย ทางไปมหาลัยลูกต้องผ่านตลาดเครื่องหนังของเมืองฟลอเรนซ์ ของหนังแท้ทั้งนั้นเลยนะราคาไม่แพงนะคะทุกคน
ที่เรียนมันกระจัดกระจาย
ทั้งเมือง
ใช่
บ้าน่ะ
คือโซนเนี้ยจะเป็นของพวกอุบันิสติก
คือเดี๋ยวนะ มหาลัยเขาไม่มีรั้วรอบขอบชิดแล้วมีทุกตึกอยู่ในรั้วเดียวกันเหรอ
ไม่เขามีหลักเรียกว่าหลักเครดิต ใช่ปะอย่างที่เราผ่านมาตรงนู้นนะถ้าแบบเดินตรงไปตรงนู้นน่ะก็มีที่นึงแล้วก็มีตรงนู้นอีกมีตรงนี้วันนี้เรียนตรงนี้
ถึงแล้วนะคะ ต้องเข้าไปข้างในเหรอลูก เอา บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ เหนื่อยมาก เสื้อแบบนี้นะทุกคน เหงื่อโซกร้อนมากเลยอะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ <laughs> เป็นเสียงของม้านั่งตัวนี้นะคะกุ๊กไก่ออกมานั่งรอข้างนอกนะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นตึกแล้วก็เสียงมันก้องมากเนาะมันเงียบอะมันเป็นห้องเรียนทั้งหมดเลยนะคะให้ความรู้สึกคล้ายโรงพยาบาลมากเลย น้ำหวานบอกว่าตึกเรียนนะก็จะมีอยู่ในละแวกนี้นะคะหลายตึกอยู่ใจกลางเมืองฟลอเรนซ์เนาะซึ่งเวลาเปลี่ยนวิชาทีนึง ก็ บางทีอาจจะต้องเดินไปอีกตึกหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ น้ำหวานบอกว่ามันก็อยู่ละแวกใกล้ๆกันนะบางตึกก็จะเดินแค่ห้านาทีบางตึกก็เดินสิบนาทีนะคะในห้องเรียนก็เป็นห้องเรียนเล็กๆนะ เขาก็จะแบ่งเหมือนกับซอยอะเนาะไม่เหมือนกับมหาลัยที่แบบว่าอุ๊ยเป็นห้องเรียนแบบห้องใหญ่มากเลยนั่งทีได้แบบ เป็นร้อยคนสองร้อยคนอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบรู้สึกเหมือนจะไม่เกินยี่สิบสามสิบคนนะต่อหนึ่งห้องนะคะแล้วก็มีการเช็คชื่อด้วยนะ น้ำหวานบอกว่าระบบเรียนที่นี่นะคะเขาก็จะมีการปล่อยก่อนสิบห้านาทีแล้วก็สอนทีหลังเวลาตารางเวลาเรียนสิบห้านาทีเพราะว่า เอ่อมันมีการเดินเปลี่ยนตึกเปลี่ยนวิชาเนี่ยแหละ เชื่อไหมบางวันนะ ไม่ใช่บางวันอะทุกครั้งนะคะที่มีเรียนติดกันเนี่ยจะไม่มีเวลาพักกินข้าวนะ ที่นี่ไม่มีเวลาพักกลางวันเพื่อกินข้าวนะคะ บางทีลูกมาเรียนเนี่ย เก้าโมงเรียนวิชาละสองชั่วโมงเนาะเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงบ่ายโมงถึงบ่ายสามบ่ายสามถึงบ่ายห้าเขาไม่มีเวลาพักให้นะ ถ้าใครไปตรงกับวิชาที่แบบต้องเรียนต่อๆกันนี่ก็คือแบบ แย่เลยนะ ต้องเดินไปกินไปนะ น้ำหวานบางทีก็ต้องห่อขนมปังมากินเพื่อแบบเหมือนเป็นมื้อกลางวันเนาะเพราะกินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่หรอก เออก็แปลกนะเขาจัดเวลาไม่เหมือนบ้านเรานะ ไม่มีเวลาพักกลางวันนะคะ พวกหน้าต่างที่เห็นนะคะ คือหน้าต่างห้องเรียนทั้งหมดเลยนะ นี่เมื่อกี้กูไก่ออกมาทางนี้ ตรงนี้คือทางออกนะคะ มันก็ห้องเรียนมีชั้นบนด้วย ตรงนั้นเป็นทางเข้า ว่าจะพาทุกคนไปเดินดูรอบๆ มันไปไม่ได้นะ นอกจากว่าจะออกไปทางข้างหลังเห็นไหม มีประตูออกข้างหลังนู่นด้วยนะคะ มันต้องอ้อม มันไม่สามารถเดินแบบว่า มันไม่มีพื้นที่เขาเรียกอะไรโดยรอบอะต้องอ้อมออกไป มีแต่ตึกนะ มีทางเข้าอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เข้าตรงนี้นะคะ นี่ ขอหันหลังเดินกลับไปดู นี่ห้องเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่น เดี๋ยวขอเดินออกไปดูตรงนี้ดิว่ามันทะลุไปถึงข้างหลังได้ไหม ได้สิ มันต้องได้เนาะ ออกมาด้านนอกนะคะ ตรงนี้คือทางเข้าด้านนอกเนาะ มีชื่อมหาลัยอยู่ข้างบน ดูขลังเก่าแก่มากเลยอะทุกคน อยากพาทุกคนเดินอ้อมไปดูตรงนู้นว่ามันจะทะลุข้างหลังได้ไหม แต่คิดว่าไม่นะ เห็นมีรถออกมาจากทางนู้น นู่นไกลๆนู่นนะคะ แต่คิดว่าไม่ใช่ด้านหลังมหาลัยแน่นอนเลย
กลับมานั่งรอน้ำหวานที่มานั่งตัวเดิมเอาหินมาด้วยนะ เซ็งความโยกเยกของมันมากเลย เฮ้ยพอดีเป๊ะ
เออ โยกน้อยกว่าเดิม อื้อหือดีขึ้นเยอะ ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้านะ น้ำหวานเลิกเรียนสิบเอ็ดโมงนะคะ ก็รออีกประมาณชั่วโมงเศษๆเนาะ ความจริงออกไปเดินข้างนอกก็ได้นะ แต่ว่า โหย เดินเยอะแล้วมันร้อนนะทุกคน คือช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิที่มันจะเริ่มใกล้ เข้าใกล้ฤดูร้อนเนาะ มันจะแต่งตัวยากมากนะ เออยังอยู่ในร่มอย่างเงี้ย ถ้าแบบ เช้าเช้ากลางคืนนะ คือหนาวนะคะ อากาศสิบกว่าองศา แต่ถ้าแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ย บางทีอากาศก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย มันร้อนมากนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแดดที่แผดเผานะคะ แดดแห้งๆอ่ะ ร้อนแบบแสบผิวเลยนะ ขนาดยังไม่น่าร้อนนะ วันนี้เลยถือว่าอากาศดีมาก ฟ้าครึ้มๆแบบนี้นะ โห อยากให้ทุกคนดูอะ ระหว่างที่นั่งรอลูกนะคะแหงนมองเพดาน ข้างบนนั่นไม้นะทุกคนไม้ทั้งนั้นเลยนะ เหมือนจะมีปูนเสริมด้วยหรือเปล่า แต่มันเป็นไม้นะคะ ตรงนี้เป็นเสาปูนเนาะ สถาปัตยกรรมของอิตาลีเนาะอย่างที่รู้ๆกันอยู่สวยมากนะแล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ เนี่ยตึกพวกนี้นะเก่าๆทั้งนั้นเลยนะ ส่วนใหญ่เขาใช้วิธีบูรณะซ่อมแซมนะคะ แต่รากฐานของมันนะคือแข็งแรงมาก ผนังนี่นะแต่ละที่นะคะบางทีหนาเป็นเมตรเลยนะ เนี่ยตึกเก่าๆทั้งนั้นส่วนใหญ่ตึกเก่าๆพวกนี้จะเจอตามใจกลางเมืองนะ เมืองที่กุ๊กไก่อยู่ก็เหมือนกัน บางตึกนะบ้านบางหลังอายุ สี่ร้อย ห้าร้อย ปีนะคะก็ยังแข็งแรงทนทานอยู่ นี่เดี๋ยวพาไปดูผนังดีกว่า นี่ทุกคนเห็นผนังไหม ข้างหลังประตูนะนี่ประตูมันเปิดอยู่นะคะ ทุกคนดูอันนี้คือมันหนาเท่าไหร่วะเนี่ย โหเมตรกว่านะ นี่เท่าบานประตูเลยอะเมตรกว่าเลยนะ หนามาก มาแล้วออกทางนู้นเหรอ อืม ต้องมารอตรงนี้รอตรงนู้นไม่ไหวเฮ้ยตรงนั้นมันมีป้ายสูบบุหรี่นะเว้ย ไอ้ไอ้ป้ายห้ามสูบบุหรี่เห็นไหมตรงนั้นอะ คนแม่งยังสูบอะดูดิ สิงลมควันเพียบเลยแม่นั่งรอไม่ได้แม่เลยแบบ ยืนรอตรงนี้ป่ะหิวป่ะ เป็นไงบ้างเรียนโอเค
แม่ทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไรก็เดินถ่ายวิดีโอหน่อยแล้วก็ไปนั่งรอข้างหน้านะคะเป็นโดมที่นี่เขาเลยที่นี่เขาจะเรียกว่าดัวโม อยู่มาสิบกว่าปียังไม่เคยขึ้นข้างบนเลยนะได้แต่ มาชมพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะพพิพิธภัณฑ์ดังๆอ่ะเข้ามาหมดแล้วนะแต่อันเนี้ยยังไม่เคยขึ้นเลยอยากขึ้นมากเลย สวยจังเลย วันนี้ไม่ได้พาทุกคนเที่ยวนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่แปะคลิปเอาไว้ให้ เคยมาเที่ยวที่เมืองฟลอเรนซ์ เคยทำคลิปไปน่าจะสองสามรอบแล้วล่ะ ไม่ได้ผ่านพี่เดวิดด้วยนะ ไม่ได้ไปทักทายพี่เดวิด
ไอเฮียอยู่ฝั่งนู้น
ไอเฮียก็อยู่ฝั่งโน้น เชื่อไหมว่าตลอดทางเนี่ยได้กลิ่นหนังจริงไหมกลิ่นเครื่องหนังตลอดทางเลย เครื่องหนังของอิตาลีเนาะดังมากนะ ไม่ว่าจะแบบมียี่ห้อหรือไม่มียี่ห้อ ถึงจะไม่มียี่ห้อแต่ขอบอกเลยนะว่าคุณภาพดีเวอร์เนาะ ดีมาก ราคาไม่แพงด้วย เป็นแหล่งเลยนะที่นี่นะคะที่เมืองฟลอเรนซ์ตลาดเครื่องหนังใหญ่มาก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะที่นี่นะคะ
এমনি ডাইরেক্ট জমা চালানি একটা ভালো আগে তো আমরা যে সময় বারো সাল।
เวลาเรามาซื้อเครื่องหนังที่เนี่ย ถ้าเราพูดภาษาอิตาเลียนเนาะ ก็คือเราจะขอส่วนลดได้เยอะ เพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่นะคะ เนี่ยหนังแท้ทั้งนั้นเลยนะ ให้ดูพอหอมปากหอมคอพอนะคะ วันนี้ไม่ได้มาช้อปปิ้งนะ เดี๋ยวกระเป๋าฉีก มันไม่จำเป็นด้วยแหละเพราะว่ามันมีแล้วอะกระเป๋าอะมีเยอะเลย ใช้ยังไม่ครบทุกใบเลยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปในตึกนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าตลาดซานโลเรนโซ ซึ่งจะมีผักไทยขายด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปบนก่อนเพราะว่าผู้ไก่นัดเพื่อนไว้นะคะ บรรยากาศข้างในก็จะมีแบบพวกร้านขายของ เอ่อตลาดสดนะคะ แล้วก็ร้านอาหารด้วย ขายพาสต้า มีร้านอาหาร มีเห็ดผึ้งนะคะ นี่เป็นขีดนะ ขีดละยี่สิบยูโรนะคะ มีชั้นบนด้วยนะคะ ชั้นบนนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็ มีโรงเรียนสอนทำอาหารด้วยนะ เพื่อนแม่อยู่ฝั่งไหนวะ โอ้ยคนเยอะมากเลยหาเจอไหมเนี่ย นั่นไงเจอแล้ว เสื้อสีชมพูนั่น Hello girl
อาจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว คนไทยเหรอ เพื่อนคนไทยเหรอ
จ้า
ฉันนึกว่าเพื่อนต่างชาติที่แกบอก
โอ้ ยฉันเนี่ยต่างชาติฉันมาจากไทย
เฮ้ยเป็นไง มาจากไหนวะ
ไทย ไทย
คนละประเทศแล้วไง
อ๋อเหรอ
เป็นไงบ้าง
ดื่มอะไรมาหรือยังคะดื่มอะไรไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปทานไปทานมื้อกลางวันกันแล้ว
เดี๋ยวไปทำมื้อกลางวัน ไปที่ไหนกันมื้อกลางวัน
ก็ไม่รู้
เพราะเพราะหนูเข้างานบ่ายโมงไง
ลูก
นี่ไง
แกจะมาซื้ออะไรปะเนี่ย
เปล่า
เอองั้นก็ไม่ซื้อ
ฉันกลับมาเจอฉันเลยสาว
ซื้อไหมหวาน หวานอยากกินส้มตำไหม
โอ้ย ไปหากินอะไรก่อนหรือเปล่า หนูอยากได้ต้องห่อหัวหอมแดงหิวเหรอ
แก แกจะกินอะไร หวานอยากกินส้มตำไหม ไม่ฉันจะไปซื้อมะละกอลูกเดียวก็พอแล้วฉันไม่หิ้วเยอะหรอกเราเข้าไปหาอะไรกินเราจะต้องเดินย้อนไปย้อนมา
อ่าโอเค
ร้านมันอยู่ฝั่งนู้น ไม่ร้านผักอ่ะ อยู่นู่น เขาเขาย้ายอยู่นี่
ไม่ไม่แก ยาวนี้แล้ว
เออก็เชื่อดิฉันมาอยู่ปีที่แล้ว แกเรียกเพื่อนกันมาด้วยเขาอีกตัวเล็กๆอยู่ เดี๋ยวลองหายไม่ได้ฝูงชน เดี๋ยวไปซื้อมะละกอก่อนนะคะ ลูกเดียวก็พอแล้วล่ะ เกลียดหิ้วเยอะ โอ้มะละกอเอาลูกเดียวก็พอแล้วเนี่ย กินมะม่วงไหมดูดิ
ไม่ดูแล้วมันสุก
มันมันนิ่ม
เออมันนิ่มมันดูพอ
เออเดี๋ยวไปกินที่ไทยลูก
กินกินเออโอ้โห อาจจะกลับบ้านเหรอ
ลูกฉันจะไปแล้วเออ
กลับเมื่อไหร่
สองเดือนอีกประมาณสองเดือน
ใช่เดือนกรกฎาคม พอดีฉันทำงานอีกหน่อยนึงนะแก
สองคนนี้เขารู้จักอยู่ร้านหนึ่งอร่อย น้องนี่ทำงานที่ฟลอเรนซ์ เป็นร้านอาหารจีนนะคะ เขาก็ทำอาหารเอเชีย พวก
โอ้นี่ไง อุ้ยปูดิ้นดิ้นอยู่เลยอ่ะ
นี่สงสารมันว่ะ
ยูทูบหรือว่า TikTok
YouTube หรือ TikTok พี่ไม่เล่น
นี่ TikTok อย่างนี้
<laughs> ดาว
หนูอิน
X X
หนูอินสตาแกรมกับไอ้เฟซบุ๊ก
อืม X ดาว TikTok นะคะ
อืม
อาหารมาแล้ว เมาส์มอยเพลินเลยนานๆเจอกันทีเนาะแกเนาะ
อันนี้กวางตุ้ง หมูยาวได้ปะ
อันนี้น้องใหม่เพิ่งรู้จัก
สวัสดีค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
หนีบมันมาด้วย
ชิมลูก ของน้ำหวานยังมาไม่ถึงเลย หวานสั่งติ่มซำ หวานบอกร้านนี้อร่อย ลูกเคยมากินใช่ไหม เออแต่อร่อยจริงนะ
อร่อยใช่ผม
โคตรนัวเลยรู้ว่าผงชูรสบึ้มเลยอะ น้ำซุปเนี่ยก็รู้เลย
อร่อย
อร่อย อร่อย
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยนัว
แต่แต่ฝั่งฝั่งนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่ฝั่ง
ถ้ามันกินอย่างนี้ต้องกินแบบไหนรู้ต้องสั่งสั่งเป็นจานเนาะกับข้าวแล้วก็สั่งข้าวเป็นถ้วยเป็นหม้อมันอาหารบ้านเราเวลาเราสั่งโต๊ะจีนบ้านเราอ่ะ
อืม เดี๋ยววันหลังมาคนเดียวมาเซฟตรงเนี้ย
อ๋อเฮ้ยเออ
น่าจะอร่อย
เราเคยกินครั้งหนึ่งนี่หว่า ที่สั่งอาหารมาแล้วก็สั่งข้าวเปล่ามาเนาะ
อืม
อิ่มกันแล้วกว่าฉันจะออกมาได้ กระดึบออกมาจากซอกโต๊ะ โต๊ะกลมสำหรับครอบครัวใหญ่ ได้คุกกี้มาด้วย ร้านอาหารจีนเขาชอบให้คุกกี้เนี่ยเนาะ ตอนจ่ายเงิน
เหรอ
ได้ค่ะอร่อยต้องชิมไหมอ่ะ
เออก็แกไม่เคยกินเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
อร่อย
เอ้ย ให้มาชิมอันนึง
เออ
เอาไปฝากลูกก็ได้อันนึงไป
ลูกฉันไม่กิน
เอาไปลองดูจะได้รู้
อร่อยอร่อยมันเป็นคุกกี้นมนม
ใช่ใช่
ไม่ไม่มีมันกรอบกรอบ
เออ ลูกฉันชอบกิน <laughs> ฉันก็ไม่ชอบกินพวกคุกกี้เท่าไหร่ ไหนแกบอกกันไปร้านไหนกันเนี่ย ตรงมุมเนี่ยเหรอ แวะเดินเล่นกันแป๊บนึง อุ้ยเสื้อโคตรถูกเลยหกยูโร
กุ๊ก
อืม ฉันใส่ไม่ได้หรอก พามาละลายซับ
นี่ไงแก ไรหอย หอยหอย
มาแนวทะลึ่งแล้วเราอะ
อะไรสวยอะแก
เฮ้ยหวานโคตรน่ารักเลยว่ะ
นี่เสื้อฮิปสเตอร์
เฮ้ยหวานทรายมันน่ารักมากเลยแก
แต่สีดำอ่ะ นี่นะอันนี้
นี่เสื้อก็น่ารักหวานผ้านิ่มมากเลย แกจับดิโคตรนิ่ม
ใช่เสื้อมันเป็นในเรียกผ้าบาง
เอาเปล่าแม่ซื้อให้
เขาเรียกผ้าบางเบอร์ ผ้าบางเบอร์ไปดูข้างในแกเรียกกางเกงนะ
น่ารักดิ กางเกงโคตรน่ารักเลยว่ะ
แกชอบนุ่งอ่ะแบบผ้าแบบนี้ใส่นอนแก
เฮ้ยนอนจะไม่ใส่อะไรเลยเอาจริงมันอึดอัดใส่ได้ไงใส่อยู่บ้านได้
เนี่ยใส่กางเกงสวย
หวานเอาไว้เกงผ้านิ่มมากเลยอ่ะ ลองจับดิลูก
เขาเรียกผ้าเลยผ้าเนี้ยใส่เลย
ของลูกต้องไซส์เล็กกว่านี้
โอ้ยจะดู
อันเนี้ยตอนเหงื่อออกมันทำไอ้เนี่ยตอนเหงื่อออกรู้สึกมัน
มันมีไซส์ ซับเหงื่อ
อ่า
ก็ดีออกมันระบาย
แต่เสื้อสวย
มันดีหรอ
เฮ้ยแต่เสื้อคือน่ารักมากเลย
นี่ดีอ่ะ ไปดูข้างใน
ไปลูก อุ๊ยชุดนี้ก็น่ารัก ลูกเดินนี่น่ารักดิ เออ น่ารักว่ะ หุยเก้ายูโรเอง ถูกนะ
หมวกไหมแก
no คือหมวกนี่เอามากันอะไรจ๊ะ ร้อนกลางหัว
กันแดด
กันแต่ข้างหน้า เพื่อ เพื่อ
พวกสามยูโรอ่ะ
เอาป่าซื้อให้
ยาว
น้ำหวานได้เสื้อมาหนึ่งตัว อันนี้ของสามเหมียว อันนี้ถุงใส่ เขาเรียกอะไร ในเครื่องซักผ้า
อันนี้เอาไปวางข้างบนเหรอ
ใช่ ใส่น้ำข้างบน
ข้างข้างล่างโอเคใช่ไหม
ข้างล่างเป็นสแตนเลสนะอีแม่ได้เสื้อตั้งสามตัวนะ เราออกมาจากร้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถไฟกลับบ้านกัน อันนี้เขาเรียกรถรางนะคะ ในเมืองใหญ่ๆ ใช้แบบนี้จะสะดวกมากเลย จะช่วยเขาเรียกอะไรนะบรรเทารถติด อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะไปสถานีรถไฟนะ เป็นทางใต้ดินนะคะ มันจะมีร้านขายของ เหม็นฉี่อะเหม็นฉี่คนเมา เหม็นมาก วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นทางหน้าอยู่กันเป็นแถว แกโคตรหอมเลย เดินเร็วๆ แกไม่เหม็นไม่ได้เนี่ย
โอ้ยเขาเหม็นนี่นะแกแหละ
ไปเลย โอ้ยบรอกโคลี่โคตรน่ารักเลย
นี่เอาตัวนี้ไปมา
อุ้ยนี่มันปุยมาก
สอง
เอามีกระจกนี่หว่าจะเอื้อมมือไปบีบ
ไม่ถ้าแบบบ้านเราอ่ะเข้าใจไหมบ้านเราไม่แพงกว่าเดี๋ยวนี้
อืมอุ้ยโคตรน่ารักเลยอะ ทำไมทำหน้ามุ้ยอ่ะน้าหนึ่งอุตส่าห์ซื้อเสื้อให้
ไม่
หนูไม่รู้เขาจะซื้อให้หนูแค่หยิบอันนี้
เออมียัดใส่กระเป๋าเฉยเลย
ได้เร็ว
ชอบป่ะน่ะ
ชอบชอบชอบ
นี่ขอบคุณยังเนี่ยเอามัวแต่ซื้อ ไม่มีมารยาทนะเนี่ยเฮ้ย
ว่าแต่เอออยู่หนูไม่คิดว่าเขาจะยัดของ
ยังหาว่าพ่อแม่เลี้ยงไม่ดีแล้วเนี่ยเฮ้ยแกไม่อยากรบกวนแกเลย
บาย
ไป
บายทุกคน
ปิดคลิปนะคะ เราจะไปซื้อตั๋วรถไฟแยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะเพื่อน ว่างแล้วมาเจอกันอีก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ